ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปฮะจัดกันไปครับผมโอ้โหหนึ่งหมื่นอีกแล้วครับพี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผมอือหือไปดีฮะยาวๆครับ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมจัดทุนไปนะฮะสองห้าศูนย์ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละยี่สิบนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหนี้มาดูพี่เสือของเรานะฮะจะจัดยังไงครับอั่งเปามาสองก่อนเลยฮะอั่งเปามาสามครับผมอือหือเอาละฮะจัดมาอย่างนี้ประทัดก็มาส้มก็มีนะครับผมโอ้โหเอาละฮะรัวๆกันไปก่อนเลยฮะวายบวกมาหนึ่งก่อนเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปครับพี่เสือโอ้โหจัดวายมาหกดีครับผมโอ้โหสองสามหกครับผมสองสามหกฮะจัดกันมาอย่างนี้ครับผมอือหือเอาละฮะจัดกันไปอย่างนี้ก็เต็มกราฟเต็มกระบอกกันสิครับผมโอ้โหเจ็ดร้อยไปแล้วครับผมเจ็ดร้อยไปแล้วนะฮะแปดร้อยไปแล้วครับผมอือหือ จัดกันไปครับเก้าร้อย หนึ่งพันไปแล้วฮะหนึ่งพันไปแล้วครับผมโอ้โห พันหนึ่งไปแล้วนะฮะจัดกันไปรัวๆยาวๆเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปฮะ สองพันสาม ไปดิครับผมไปกันต่อเลยครับผมจัดมาอย่างนี้ครับผมพี่เสือของเราจัดหนักเหมือนกันนะครับผมโอ้โหอย่างนี้ต้องขยับครับจัดไปครับผมตาละหนึ่งร้อยกันไปเลยครับผมรอเลยนะครับวัยรุ่นไปดูก่อนเลยโอ้โหโถมาครับผมโถมาจัดไปครับโอ้โหถุงก็มีครับผมอ่างเปามาสองประทัดมาหนึ่งฮะจัดกันไปประทัดมาสามแล้วครับผมอือหือส้มมาสี่ครับผมจัดไปอย่างนี้วายบวกมาหนึ่งครับผมโอ้โหบวกมาคู่กับประทัดไปเลยครับผมจัดกันไปฮะส้มมาสาม หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนเลยครับผมอือ จัดไปฮะโอ้โหทำหน้างงทำหน้าเจ๋ออีกแล้วพี่เสือของเราโอ้โหเวลาอย่างนี้ยิ้มสวยเลยดิครับผมยิ้มสวยคูณสิบหรือเปล่าวายบวกถุงวายบวกถุงครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ถุงมาจัดเต็มก็เต็มคาราบาฟกันเต็มคาราเบลกันไปเลยครับตอนนี้โอ้โห จัดกันไปครับโอ้โหอย่างนี้ครับผม สองไปแล้วครับสองพันครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้จัดกันไปยาวๆเลยฮะยาวๆเลยครับผมไปกันต่อเลยฮะ ไปกันต่อเลยครับผมโอ้โหยาวๆเลยฮะ อย่าครับผมวันนี้จัดไปฮะห้าพันห้าพันครับผมห้าพันแล้วตอนนี้จัดกันไปโอ้โหหนึ่งหมื่นดีครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้รัวๆกันไปก่อนเลยครับผมจัดกันไปอย่างนี้ไปกันต่อเลยครับไม่ต้องรอแล้วนะตอนนี้จัดกันไปครับบวกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วโอ้โหอย่างนี้ต้องขยับไปตาละห้าร้อยสิครับรอเลยแล้วครับวัยรุ่นโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปกันต่อเลยฮะ จัดกันไปครับยาวๆฮะยาวๆเลยฮะ วายบวกมาหนึ่งวายบวกมาหนึ่ง วายบวกมาหนึ่งอ่างเปามาสองส้มมาสามโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้จัดกันไปรัวๆเลยฮะไปกันต่อเลยครับผมอือเอาถุงมาครับถุงมาโอ้โหถุงมาตาละร้อยไปเลยฮะตอนนี้ขยับกันไปตาละร้อยจัดกันให้อือ โอ้โห โอ้โหมือไปโดนครับต้องจัดกันไปตาละร้อยครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้โอ้โหเอาอีกแล้วครับเต็มกราฟเต็มคาราบับอีกแล้วครับผมคูณสิบไปดีครับ หัวร้อนเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้โหมือไปโดนนะหัวร้อนแต่กลับมาเต็มคาราเบลครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้จัดกันไปอย่างนี้ฮะสี่พันไปแล้วครับผมหัวจะปวดกันเลยครับแหมพลาดมือไปพลาดพลั้งไปนะโดนไปแต่กลับกลายเป็นดีโอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปฮะจัดกันไปครับผมโอ้โหหนึ่งหมื่นอีกแล้วครับพี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผมอือหือไปดีฮะยาวๆกันไปเลยครับตอนนี้จัดกันไปรัวๆเลยครับผมโอ้โหไปกันต่อครับผมจัดอย่างนี้อือหือเอาครับคราวนี้ไม่พลาดครับผมต้องจัดหนักๆครับผม โอ้โหหงุดหงิดจัดไปตาละพันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหเอาแล้วเงินเริ่มครับเริ่มหงุดหงิดครับผมหัวเริ่มร้อนแล้วฮะหัวจะปวดเงี้ยครับผมต้องจัดหนักๆเลยฮะตอนนี้ไปครับอั่งเปามาสองก่อนเลยเอาละครับวายบวกมาหนึ่งโอ้โหบวกกับประทัดไปดีครับผม สองพันจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนเลยครับตอนนี้จัดกันไปยาวๆครับอือหือ แหม่หัวจะปวดพี่เสือจัดมาอย่างนี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงอย่างนี้ครับผมโอ้โหเอาแล้วผมไปครับวายบวกมาหนึ่งมาสองบวกคู่ประทัดไปดีครับผมจัดไป หนึ่งพันจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหแล้ววายจัดมาอีกสี่โอ้โหเอาแล้วครับเต็มคาราบับกันไปเลยครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน โอ้โห เอาแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้ครับ ไปดีครับยาวๆดีครับยาวๆดีครับจัดกันมาอย่างนี้ สามหมื่น สี่หมื่น ไปแล้ว สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน แล้วครับผมโอ้โห สี่หมื่นทะลุห้าหมื่นไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมห้าหมื่นหกหมื่นหรือเปล่าจัดไปแล้วหกหมื่นรัวๆเมื่อรัวไม่หยุดฉุดกันไม่หยุดจัดไปดิครับแสนสองพันสองหมื่นโอ้โหแล้วครับผมโอ้โหเอาครับว้าย สุดยอดครับผม เอาแล้วสำหรับวันนี้ฮะจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โหบวกมานะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ